นิดหน่อยนะก็พอ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาใน
นิดหน่อยนะ
จ้าไม่เป็นโอ้วันนี้สวยมากวันนี้
สนามแล้วนะคะโหอย่างเท่ drift drift drift
เป็นเรนโบว์เหรอคะม้าโพนีเหรอ
นี่นะเดี๋ยวดีไซน์กับเกลลี่จะเล่นสีฟ้าแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แม่กุ้งกับพ่อป๋องแล้วก็แม่เกดกับพี่ใหม่ก็จะเล่นเป็นสีแดงแบบนั้นนะคะ
โอ้โห
นี่ลองนั่งสิคะ จะมีพวงมาลัยสำหรับบังคับทิศทางแล้วก็คันเร่งตรงนี้มันเป็นแบบไฟฟ้า
โอ้วันนี้เยี่ยมมากเลยค่ะ ยูนิคอร์นค่ะยูนิคอร์น
ถ้าเราเอาเท้าออกจากคันเร่งอ่ะมันจะเบรกให้เลยอัตโนมัติ
อันนี้ใครวะ
ส่วนอันเนี้ย เอาไว้ drift ครับ drift ได้
ต่อไป umbrella
ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าอันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กนะคะ
umbrella แปลว่าร่ม
มีความปลอดภัยนะคะ อันนี้เด็กๆสามารถขับได้เองเลยนะ
โอ้ rainbow อีกแล้วเหรอคะโอ้โหทำไมมันขยันนี้
ฉีดยาไม่ได้
สีดำมันไม่สวยไหมล่ะแล้วแต่
ไม่ช่วยป่ะ
ลองดู ลองดูสิลองดู ได้รู้
ตามมาน้ำตาล
สีเทาหรือเปล่า
ไม่ใช่น้ำตาล
ตอนนี้เรานะดีไซน์อยู่ข้างหน้าเราแล้วทุกคนคะพ่อป๋องจะพยายามแซงดีไซน์กับเกลลี่นะคะ
ไม่เป็นไร
เพื่อที่จะไปถ่ายเขาด้านหน้านะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเราจะแซงเขาได้หรือเปล่า
ฉีดยา ไม่ช่วย
อยู่นะเหมือนเขา
ฉี่ก็หัก ฉี่อะไรให้ทำหักบ้าน
อันนั้นอะไรอัพ ลูกศรลูกศรระบายลูกศรแล้ว
ต่อไปเป็นพี่เกลลี่นะทุกคน เราจะแซงพี่เกลลี่นะ เกลลี่ เกลลี่ bye bye
เริ่มจากอันนี้ เริ่มจาก เริ่มก็เป็นมาก็เหมือนมาเคมี
ดีไซน์
อันนี้
ต่อไป
เก้าอี้ สี
เก้าอี้
เป็นไงคะ
อันนี้
สนุกเหรอ ดีไซ
ไม่เปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
อันนี้ไม่เปลี่ยนสีได้ไหม
นี่สีเหรอนี่สีเนื้อมั้งสีเขาเรียกสีอะไรเนี่ย สีเนื้อหรือสี เหมือนผิวคนอ่ะ
ไซน์มาแล้วเย้ เลย
แค่นิดหนึ่ง
แล้วไม่เป็นไร เก่งแล้วค่ะวันนี้เก่งมากเลย เร็วเร็วระบายเสร็จก่อนแล้ว
พ่อดูอดนิดแค่นิดหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ระบายสีเก่งมากโอ้โหโพนีวันนี้สวยมากยูนิคอร์น
You Eat ใน You Choose มีโปรส่วนลดร้านดังสูงสุดถึง 50% ช็อปกินเที่ยวมีโปรสุดปังให้เลือกเพียบรวมถึงสมัครบัตรเครดิตและสินเชื่อในเครือกรุงศรีคอน sumer
อะไรอยู่ข้างล่างเก้าอี้ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย
หนู หมา
แล้วค่ะระบายตัวยูค่ะ ตัวยูสีอะไรเอ่ย
ชี โอ้ชนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆจะได้ไม่ออก
เป็นไงบ้าง โอ้โหติดใจเหรอคะเป็นไงโอ้โห drift อย่างเท่เลยอ่ะ มาเราจะมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่7วันติดกันนะ มาดูกันว่าวันนี้นะเขาจะเล่นอะไรจะทำอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ
ถ้าทำค่อยๆจะไม่ออกเก่งมากเก่งมากวันนี้เก่งมาก เอาข้างล่างข้างล่างเราสีอะไรดีโอ้โหนี่ระบายแต่ rainbow เลยโอ้โหเอาข้างล่างสีอะไรเอ่ย
กัน นี่นะคะทุกคนหลังจากมาถึงบ้านพี่เก
โอ้สีฟ้าเหรอคะ
ถ้าหนูชอบสีฟ้า
ลลี่นะดีไซน์ก็เข้ามาเล่นที่ห้องของเล่นพี่เกลลี่นะคะทุกคน
โอ้โห ตัว U ใหญ่เสร็จเอ้ยตัว U เล็กเสร็จแล้วตัว
นี่บ้านพี่เกลลี่บ้านใหม่ใช่ไหมคะลูก
U ใหญ่บ้างอ่ะ แล้ว
ว้าว นี่
โอ้โหไม่ออกนอกเส้นเลย
ไปแล้วเหรอ
ค่อยๆโอ้โหค่อยๆค่อยๆ
ไปทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะไปตลาดนัดกันนะคะแต่น้องมาตามแล้ว
โอ้โหมันขยันนี้โอ้โหนี้มันอารมณ์ดีมากเลยครับ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคนนี่อยู่บนรถใหม่พี่เกลลี่นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของแม่กุ้งเลยนะที่ขึ้นมานั่งบนรถใหม่พี่เกลลี่นะคะดีไซน์นี่ครั้งที่สองป่ะคะ ว้าวไป จะไปแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดนัดแล้วนะคะ ดีไซน์กับเกลลี่จะซื้ออะไรกันเอ่ย ซื้อแพนเค้กเหรอคะ ไปเดี๋ยวไปเดินดูก่อนเนาะว่าจะมีอะไรบ้างเนาะไป ว้าวมีรองเท้า อุ้ยมีรองเท้าเยอะแยะเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารัก เป็นขนขนเหมือนกระเป๋าหนูสองคนเลยอ่ะ มีร้านขายของเล่นด้วย แต่ว่าวันนี้แม่เกดว่างดของเล่นค่ะไปดูของกินค่ะ แล้ววิ่งวิ่งวิ่ง พี่ใหม่พาธันวาวิ่งผ่านร้านขายของเล่นไปแล้วนะทุกคน ว้าวถึงแล้วร้านแพนเค้กนะคะทุกคนนี่เลย ที่ดีไซน์กับเกลลี่จะมาซื้อนะ โอ้โห เลือกรูปแบบการ์ตูนได้ด้วยเหรอคะ เลือกได้เลย ดีไซน์เอาไหมคะ มีไส้อะไรบ้างเอ่ย มีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ลูก
โอ้โห rainbow หมดเลยเหรอเอาตัว
อันที่หนูกิน
up ตัว up up คือลูกศรนี่ลูกศร
เออมีช็อกโกแลตด้วย
ลูกศรชี้ไปข้างบนเขาเรียก up
อัพสีอะไร
มา
สีอะไรดีเอ่ย
ว้าวเจอแป้งแล้ว
สี ส้ม
เฮ้ยทำไมมีหลายอย่างอ่ะ
ชมพู
ของพี่เกลใส่ไส้อะไรคะ
สตรอเบอรี่หมดเลย
อ๋อนี่ของพี่เกลเหรอคะ
Yellow ไหม yellow ไหม yellow สีอะไร yellow สีเหลือง yellow นี่ yellow
นี่
โด โดสี
ว้าว มีสายเปย์ทำแบบนี้ทีนึง พี่เกลบอกว่าอร่อยมากใช่ไหม
ค่อยๆมันจะได้ไม่ออกนอกเส้นค่อยๆ
โอ้โห
อันนี้ผมไม่เปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้แล้วแต่หนูเลยหนูอยากเปลี่ยนก็ได้ไม่อยากเปลี่ยนก็แล้วแต่หนู
โอ้ของกินเยอะมี
โอ้โหไม่ออกนอกเส้นเลยโอ้โหวันนี้ออกนอกเส้นนิดเดียว
อุ้ยนี่ไงไก่ไร้กระดูก
โอ้โหทำไมมันเก่งงี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จยังคะ อุ้ย very good นี่ต้องดูอย่างนี้โอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้นี่ถ่ายรูปไปคน
ให้แม่ดูด้วย
ถ่ายรูปแม่ดูด้วยหนึ่งสอง หนึ่งสอง อุ้ย very